เท่าไหร่ล่ะครับนี่
สามพันห้าครับ
โตผู้น้อยนี่บ่
ครับสามพัน
หมื่นสามห้าร้อยโอ้แม่นเบิดบ่ของเขาทั้งรถนั่น
ครับผม
โอ้ เขาเอาไปขุนหรือไปหยังครับนี่ ขุนเนาะ ครับ เห็น
สามร้อยดิกึ่ง ไป เอาสาม
หมื่นสามห้าร้อยตัวทั้งในเท่าไหร่ล่ะครับนั่น
จักบาทมั่วนี่เดี๋ยวนี้
สิบสามเจ็ดร้อย ตัวไหนเด้ครับ
บ่บ่ตัวแม่นี่
หมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้าร้อย
โอ้หมื่นโพน้อยๆครับ เป็นจังไดครับราคามื้อนี่ถ้าเฮามาซื้อ
ตัวแพงขึ้นอยู่ครับ
แพงขึ้นแม่นบ่
ครับ
ครับ
ตะกี้ได้หมื่นเอ็ดเลยครับ
ตัวตัวข้างนอกนี่เนาะครับ
มันได้เบิดแล้วครับงวด
เอ่อว่ามันเริ่มหน่อยมันเถอะ
เออมันเริ่มหน่อยลงเลยครับ
ครับตัวที่มันเป็นตะเบิงเข้าหูเข้าตาเนี่ยมันเริ่มอึดแม่นบ่
ครับ
ครับ ผมอยากได้ยินคำนี้ล่ะได้ยินคำว่า
ขยับขึ้นอยู่ครับ
งัวราคาขยับขึ้นงัวแพงนี่แหละ เพราะว่าถามนายฮ้อยนายฮ้อยเขาเจ้าก็ว่ามันยังถูกอยู่ประมาณนี้แหละ ครับ แต่ว่าผู้ เพิ่นมาซื้อไปขุนนี่
ผู้เขาซื้อเขาก็รู้แล้วครับว่ามันขึ้น
ครับ ขุนหลายบ่ครับอยู่อยู่บ้าน
ก็บ่หลายครับเทียละสี่ห้าตัว
อืมขุนจักเดือนครับของเขา
ได้ บ่โดนครับบ่โดน บ่พอเดือนขายนะครับ
โอ้พอมันเหลื่อมๆเนี่ย
เพราะว่ามันเหลี่ยมแรงน้อยเขาก็ขายแล้วครับได้ตัวละพันสองพันขายไป
มี ครับมีผู้ให้ราคาได้กำไรกับปล่อย
ครับผม
หัวอาหารเขาเองบ่หรือซื้อ
หัวอาหารซื้อครับ
ซื้อเนาะครับ
ซื้อเนี่ยอาหารเนี่ยเขาพูดซับเนี่ยนะครับ
ครับเสริมแน่เนาะครับซื้ออย่างเดียวไรมันก็บ่ไหว
ครับ
ครับเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
อ่ะ นี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งข้อมูลคนกลางครับถือว่าคนกลางที่มาซื้อครับอ่ะแล้วว่าราคาขยับขึ้นอยู่ เขาบอกได้บ่ครับขึ้นขึ้นหลายปานใดจักพันจักร้อย
ก็คือประมาณนั้นพันถึงสองพันนี่นะครับ
พันถึงสองพันต่อตัวครับงัวสภาพดีๆเนาะครับเนาะเป็นตะเบิงแน่
ครับ ครับแต่อ้วนเนี่ยครับเป็นแต่เบื้องนี่
ครับ
<laughs> จะ
ถ้าจะจอย
ปัจจุบันของปล่อยขึ้นได้หน่อยแล้วเจ้าของจอยมันไม่ได้คือของเขาอ้วนเนี่ยครับ
อ่า จอยจอยคลอเคแลก็ตามสภาพ
ครับ ครับผม
ครับ มาแต่ไสเนาะครับเนาะ
มาเจนสว่างครับ
โอ้สว่างนี่เอาเอาขอบคุณครับผมโชคมัน ครับ ปล่อยแล้วบ่พ่อ
บ่ซื้อ
ซื้อเท่าไหร่แล้วพ่อนี่ สิบสามห้าร้อยเบิ่งงัวหมื่นสามห้าร้อยครับพี่น้อง นี่ หมื่นสามห้าร้อย โอ้สูงร้อยสี่สิบกว่าครับแม่นางครับ สมพ่อเขาไปให้ผมอยู่คอกให้ถือรถพี่น้อง
ขอแล้วทหารเรื่องผมบ่ได้นั่นเด้อ
พอใช้ตัวนั้นคือบ่พอพัน
นั่นนะพ่อนั่นน่ะชื่อเด้
นี่เดี๋ยวของเพิ่นนี่นี่
ของไผ
ผมชื่อนี่เมื่อกี้
อืม
คืออยู่ครับ
เขาทายแม่นบ่
สูงดีอยู่
ไปไปออกโทรทัศน์เนี่ย
โอ้ออกโทรหัสช่องเจ็ดเลยแม่นบ่
ช่องเจ็ดช่องแปดแล้ว
อันตัวเมื่อวานผมก็เอาไปแล้วไปขายให้ตู้ให้บ้านม่วง
อืม อันที่เขาเจ้าไป
บ่อันเขาเจ้ามาเบิ่งอยู่บ้านม่วงมือมือ
หาล่อเบิ้งน่ะบ่ ครับ
ตลาด
มืออยู่กุลคำน่ะบ่เขาเจ้าให้หาให้ครับ
แม่นแม่นแม่น
เบิ้งพอพันธุ์ครับสีนี่สุดยอดครับพี่น้อง
งามงามพร้อม
รอครับ สูง
แข้งขาดีหมด
สิประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกครับพอนี่
แม่นแม่นแม่นรู้นิสัยดีพร้อม
แข้งขาดี ประกันตำนี้ให้ หูเนาะพอทันเนาะ
ครับผม
ครับ คือสิบ่ทันฮอดสองปี
บ่บ่บ่
ครับ
ปีไปไป
หนุ่มน้อยครับพี่น้อง
เริ่มจะทำน่องแล้ว
ครับกำลังหัดกำลัง
เออ
เอ่อเรียนรู้ครับ
ปีหกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละม่วน
ปีหกเดือนเจ็ดเดือน อืมรู้จักรู้จักพ่อคนบ่พอท่าน ได้สืบพ่อคนบ่ตัวนี้
แม่ห้วย เพราะว่าผมซื้อเพื่อน หางตาลหางตา
ครับ
มันมีใบมีหลอดบ่
เพิ่น เพิ่นต่อกันมาครับตัวนี้
โอ้
สีแดงเข้มเข้มครับพี่น้อง โบดจัดจัดตัวนี้ เปิดเท่าไหรครับพ่อท่าน
เปิดสามหมื่น
สามหมื่นเนาะ
ครับผมเปิดไว้ต่อรองได้
ครับ
มักต่อรองได้เป็นสายพ่อพันธุ์
อนาคตพอพันครับพี่น้อง ครับ บ่ผิดหวังถามห้อยใช้มงคลแล้ววังหันเราก็ว่าบ่ผิดหวังครับสามหมื่นเนาะพ่อท่านเนาะ
แม่น ครับผม
มีตัวเดียวมื้อนี้
มีตัวเดียว
เอาเบอร์
ซื้ออยู่นี่แหละ
เบอร์โทรเนี่ยครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
ครับสนใจติดต่อมาได้
ครับผมขอบคุณครับพ่อท่านครับอ่ะ
ครับครับผมขอบคุณนะ
ฝาก พี่น้องครับ รอครับพี่น้อง อืม ผม ผมก็กำลังหาอยู่เด้พี่น้องคือคืออยากได้ไปไว้ไป เล่นจักโตอยู่แบบนี้
พ่อซื้อพ่อซื้อ ได้อะไรมือหนึ่งได้ไหม
เท่าไหร่ก่อนนี่
ห้าพันไว้
ห้าพันกว่า
ห้าพัน
ฮะ
จะขายห้าพันห้านี่
ซื้อห้าพัน จะขายห้าพันห้า ห่วย
จะเอากำไรห้าร้อยเอาก็เอาซื้อห้าพันเอาห้าพันห้า
ไอ้สามพันห้า
เป็นแต่ซื้อให้เขาอยู่ดิ
โอ้ย
เขาลงทุนแต่งเขาตั้งโดน
เอาแต่หาเงินหนูงามว่า
ห้าพัน
ใส่ความพยายามหลาย
แจ้ง แจ้งเขา ใส่เข้าไม่พร้อมเนาะตัวเขาลงทุนแจ้งเขา
เบิ่งว่าห้าพันพี่น้อง
ขายห้าพันห้านี่ชื่อห้าพันนี่จะขายห้าพันห้าดิเอา
นั่น งัวบ่หอดหมื่นตัวแม่งัวแม่นบ่นี่
สิขายห้าพันห้ายังบ่มีผู้ซื้ออยู่ถามไป เออ
ขายจมกับคน
เออจูงอ้อมตลาดอยู่นี่ ยังมีผู้ซื้ออยู่ บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องตัวละห้าพัน ถ้า ซ้ำนั่นยังพอว่าอยู่ที่พี่น้องห้าพัน แม่แยกลูกครับพี่น้องสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละ โอ้ยถ้าเป็น เออกสิว่าตามสภาพกะสภาพโพดพี่น้องเอ้ยห้าพันห้าพันห้า เอาเด้ อ่ะเบิ่งงัวงามห้อยวน แม่นางน้อย
นั่งหน่อยครับ
ธรรมชาติบอกเขาเพิ่นนี่
โล้นธรรมศาสตร์นั่นนี่ครับแม่มันหัวโล้นธรรมศาสตร์เขาซื้อแม่มันง้อเลือดลอยซื้อมาตลาดบุรี
ครับ ครับ แม่เป็นเลือดร้อยเลย
แม่มันเป็นเลือดลอย เขาจะซื้อมาตลาดบุรีตัวนั้นก็แม่เป็นเลือดลอย
ไอ้ ครับไอ้เพิ่น สมหยังมาตัวนี้เป็นลูกหยัง
ตัวนี้ลูกพริกแดง
ลูกพริกแดง
ครับตัวนั้นลูกฟอร์ตินอตใบหลอดอยู่ในรถ
ลูกพริกแดงแม่เลือดร้อยตัวนี้ก็เลือดร้อยตัวสั่น
ครับ
อืมพี่น้องแต่ว่าบ่มีอันใบเพชรใบหยังเนาะเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดใบ
บอเขาเขาไม่ได้จุดดอกเขาซุมื้อนี้ง้อบ่แพง
ครับบ่ได้จด
ตัวนั้นลูกของฟอร์ตินอตครับนั่น
ครับตัวนี้ลูกพริกแดงเอาเบิ่งตัวนี้สักก่อนสูงเท่าใดห้อยวนตัวนี้
สูงบ่
ครับ ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบกว่าเดียว
ครับร้อยสามสิบบวก เครื่องดำ
เครื่องดำครับ
เอกสารเพิ่นมีบ่ลูกพริกแดงตัวนี้อ่ะ
มีครับมี มีอยู่ในรถผมนี่
ได้จักเดือนนะตัวนี้ปีเท่าไหร่
ปีสองเดือนครับ
ปีนิดหน่อย ครับเท่าไหร่ครับลูกพริกแดงตัวนี้
สิบเจ็ดห้าร้อยแต่เก่าเลือดร้อยจองแสนหาได้ครับในทอง
หมื่นเจ็ดห้าร้อย ว้าย
สมมตินี่มันเจ็ดห้าร้อย
สองแสนสามแสนเขาเจ้าว่ามันถือก <laughs> ว่าเลือดลอยตะกี้
แต่ว่าเป็นหยังเลือดร้อยมันขาค่อยหน่อยใหญ่มันค่อยใหญ่ทีหลังค่อยงึดหลายค่อยเห็นของอันงัวคู่หนึ่งอ่ะ
ครับ มันก็เป็นบางโตบางนี่มันพร้อมครับ
เป็นบางตัวบ่
ครับ หมื่นเจ็ดห้าร้อยนาะครับเนาะ
เจ็ดห้าร้อย
เลือดร้อยครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอก
นี่แม่ลูกครับนี่
อ่ะแม่ลูกก็มี
แม่ลูกลูกงามวะ
ลูกหยังครับลูกตัวแม่
ตัวแม่แต่ว่าหูจักด้วยครับ
ลูก สืบพ่อบ่ได้เนาะ
บ่หูจัก
ครับ เห็นมันงามก็ซื้อมาโลโอ้ลำตัวคือยาวแต่ห้อยบนตัวนี้ลูกแม่คนนี้
งาม
แดงเข้มแต่ว่าติดด่างครับ
ด่างหน่อยนึง
ครับ
จักลูกบักหยัง
ท้อง ด่าง ลูกพ่อพันธุ์ดังมันอยากด่างจะเป็นหยังครับพี่น้อง อ่ะแต่
แม่นเขาว่าท้องอะจักจังไดเด้อครับเพราะว่าบ่ได้ตรวจซุมื้อนี้
ครับ ประมาณจักเดือนท้อง
ท้องเขาว่าห้าเดือนนะ
ห้าเดือน
ฮะ
ที่ลูกที่สองในท้องตัวนี้
ลูกสองในท้อง
ครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับแม่นี่ เครื่องดำ แม่ลูกลูกตัวเมียโอ้
หาตัวเขาเจ้าได้นิด
หาตัว
เอาแต่พอมาซื้อว่า
<laughs> ลูกที่สองในท้องข้างนอกลูกตัวแม่
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
สามหมื่นกับห้าร้อย
สามหมื่นน้อยๆสามหมื่นห้าร้อยเปิดไว้พอได้ต่อกันครับผม
สามหมื่นห้าร้อย ต่อต่อ
ครับ
อันตัวนั้นเรือนลอยที่กันลูกก็จะนอ
อ่ะแล้วก็อันนะ อนาคตพอพันธุ์อีกตัวหนึ่ง เลือดร้อยอยู่บ่ตัวนี้
ครับแม้นเป็นเรือนลอยแต่ลูกกับลูกกันลูกกับข้อจะนอ
แม่เลือดร้อย ลูกฟอนตินอต
หัวคู่อ้วนครับ
ตัวนี้ก็ลูกเลือดร้อยคือกันผู้น้อยนี่พี่น้อง สูง
ร้อยสี่สิบได้
ครับร้อยสี่สิบ
มันท่านละเบิ่งว่ามันของกับกี่ปีนี่แหละเดี๋ยวผมเบิ่งใบให้เบิ่ง
ปีปี อาจจะปีกว่าอยู่ดอกพี่น้อง
ปีกว่าอยู่ดอก
เดี๋ยวบางโค้งสร้างวะแต่ว่ากับว่าท่านเห็นใบเกิดเพิ่นครับ
เกิด เดือนกันยา
ลูกฟอนตินอนเนาะครับเนาะ
ก็นอน
ว่าเพิ่นยืนคอกบ่เนาะเรียกเป็น
ง่วนง่วนละลอยเขาจะเอาขังในกอกไหม
ยืนคอก
ตรง
ให้
เข้าผมกับเพิ่งสนมือว่านผมก็เลยบ่เอาลง
ตะกี้เขาเจ้าใส่เมาบ่ ครับ อนาคตพอพันธุ์หรือว่าเอาไปขุนก็ดีครับพี่น้องเพราะว่าเลือดร้อยนี่ปกติมัน ใหญ่ไว้ครับ ให้อาหารซ้ำกันกับ งัวไทยนี่ ใหญ่ลื่นกันหลายเด้อพี่น้องงัวเลือดร้อยกับเอ่องัวไทยนี่เพราะว่ามัน คือกันกับฝรั่งแท้ล่ะพี่น้อง ฝรั่งแท้มันใหญ่สูงสูงใหญ่ครับ พันธุกรรมเขามาแบบนั้น เล็บอยาก นี่จังหน่อยครับเพราะว่าเป็นงัวยืนคอก็สั่น นี่เนาะลูกฟอนตินอตเป็ด แปดห้าเจ็ด กำหนดคลอด กันยาปีหกหก เดือนละ กันยา กันยาปีหกเจ็ดนี่กันปี ปีกว่านี่แหละอะประมาณนี่แหละ
ดีกว่า ตัวนี้ลูก
อ่ะตัวนี้ใบของลูกพริกแดงนี่ครับ คลอด เดือนพฤศจิกาปีหกหกครับ เดือนพฤศจิกาว่างหัน ได้ ได้ปีปีกว่าคือกันตัวนี้ก็ได้ครับพี่น้องเอ่ะ เอกสารครบไอ้ลูกฟอนตินอตผู้น้อยนี่เปิดเท่าไหร่ห้อยบน
สองสามครับ
สองหมื่นสาม เลือดร้อยพี่น้องสองหมื่นสาม เอ้าเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดห้อยบนวาลิตอ่ะขอบคุณครับผมฝากพี่น้องครับ ได้เลือดลอยมาฝากพี่น้องมื้อนี้โก้ปานห่านครับพี่น้อง
เล่าล่ะแม่นความเล่าล่ะ
ไม่ต้อมจับเสือกได้แล้ว
บ่เท่าใด หอยแปรปัญหาลูกมันแม่มันเหลือเท่าใดบัดเดี๋ยวนี้
รู้มันเอาเก่าพันหามองขายนั่น
บ่แปรปัญหาซื้อเท่าใดขาย บ่แบ่งกันไปโอ้ย
แบ่งอยู่แบ่งอยู่มันไปบ่ได้
เหลือแม่มันหลายปานไหน
แม่เท่าไรบัดนี้แม่มัน
แม่มันเหลืออยู่เท่าใดเอา
เขาหกมันเหลืออะไรแต่ว่า
เช็คแล้ว มันเหลืออยู่สิบสองบ่
อะไรก็ไล่เอาตัว
สามอยู่ไหนเราหนีสี่พันอยู่ โอ้ก็สิซื้อคือเก่าหั่นล่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ไปแล้ว
เอาขายลูกมันจะก่อนเก้าพันห้าก็ไปขายดอกแม่นี่ ลูกมันเก้าพัน
ไอ้ต้อมต่อลูกมัน
แปดพันห้านั่นไปบอกยังไงขายแม่มันไปนั่นไปแม่งเนี่ย
มันขายบ่ได้อะแพงก็เอาไว้ก่อนได้ขอบคุณอยู่
มันหาแม่งเลยดินี่งัวน่ะ
แม่นเท่าไหร่บัดนี้ แล้วเลย แม่นกับสิบแปด
ไปไปแล้ว
เอาลูกเพิ่นประกันแปดพัน
ลูกเขาสิสวนนั่นให้แล้วแปดพันห้าละลูกมันน่ะ
บ่บ่บ่เอาเก้าพัน
เก้าพันห้าสมมติขายลูกมันเก้าพันห้าเหลือแม่จักบาทไปเด้นี่
สองหมื่นหกปฏิครับคมนี่
ครับ
ราคาห้องบ่
ครับห้องห้องรถจักน้อยอยู่ดอก
คุยได้อยู่จักหน่อย ลูกตัวผู้
เจ้าหายท่อไอ้ต้อมอยู่บ่
เท่าไหร่
ไอ้ต้อมไอ้แปดพันห้า
บ่ได้เก่งเท่าเขาเลย
เออบ่เก่งก็บ่ได้ของเขาล่ะรับประกันให้แล้ว
เมิดแม่มันลูกเท่าไหร่ เมิดแม่มันลูกเท่าไหร่
เจ้าหก เออเขาให้เจ้าสี่ห้าร้อยดูแม่ลูกจะดิ
สุดบ่มันจำบังบ่
มันมันแล้วมันหมดแล้ว
ไปต่อว่าเป็น
เออเจ้าสี่ห้าร้อยแล้ว ขายบ่ได้
ไอ้สี่พันละบอก
กี่ปัญหาอยู่ผม
มีปัญหา
เขาขายบ่ได้เขาซื้อสี่พันเจ็ด
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบลูกตัวผู้ครับ ลูกก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง
เอารถซ้ำ
ไหนบ่ครับสามร้อยกับพันสาม
เอาสี่ร้อยป่ะ
พ่อปันล่ะ
สามร้อยพ่อสามร้อย
มีอยู่ละมีอยู่
มาถึงรถผม ซื้อมาเต็มรถมาเต็มรถตัวนี้พอดีเต็มนี่สองพันสามไปพอ
อันก็รถพ่อปันละละซ้ำนั่น
พอปล่อยอยู่ครับผมว่า
เออก็บ่ได้ขอหลวงขอหลายดอกเว้ย
ครับ
ค่ารถน้ำมันน้ำมันไปเด้
เอาสี่เด้อเฮ็ดไปเอา
เก้าพันเก้าพันสามร้อยห้าสิบ
โอ้ย สามร้อย เฮ็ดสิ
กับค่าเฮ็ด
เฮ็ดไปอีกโลด
สรุปเด้อพี่น้องเด้อสถานการณ์ในช่วงนี้มื้อนี้ครับ หนึ่งงัวสภาพดีอ่างัวอ้วน ราคาขยับอยู่พี่น้องอ่าพันถึงสองพันบาท เป็น ผู้มาซื้อเขาคุณเพิ่นเว้าเองครับพี่น้องอันนี้ผมบ่ได้เว้าบ่ได้อ่ามโนเอง ถ้าบ่จำเป็นก็จะพึ่งเผาขายครับดึงดึงไว้แหน่จักหน่อยครับอย่าเพิ่งปล่อยเพิ่งยกคอกออกคักแน่หลายเพราะว่า ช่วงนี้ก็ หญ้าเกิดแล้วพี่น้อง มีหญ้ามีหยังให้งัวให้หยังเลี้ยมแล้วก็สิพอหายใจโล่งอยู่ดอกพี่น้อง เอาเอาใจซอยกันครับพี่น้องผมก็ขอภาวนาให้ราคาขึ้นอย่างที่ ข่าวเขาว่าอีหลีอยู่เพราะว่าผมก็คนเลี้ยงงัวผู้ผู้หนึ่งพี่น้อง ผมก็อยากให้มันขึ้นอยู่เพราะว่า นายฮ้อยมาให้อยู่คอกอยู่หยังก็โอ้ยจน คันบ่ฮู้จักกันเนี่ยก็สิไล่กันหนีพุ่นล่ะพี่น้องมาทางใดไปทางนั้นพุ่นล่ะอยากว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ภาวนาให้มันขึ้นราคาขึ้นครับเอาใจซอยกันครับพี่น้องเอาสู้ๆครับผมเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ